สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft Java Edition อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาสอน ดาวน์โหลดและติดตั้งReplay Mod เวอร์ชัน1.19.2 นะครับ Replay Mod ก็คือ mod ที่บันทึกวิดีโอที่เราเล่นและ เราก็นำไฟล์ Replay Mod ที่บันทึกไว้มา render เป็นวิดีโอในมุมมอง ตามแต่จินตนาการของแต่ละคนนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยนะครับ หากว่าเป็นประโยชน์ Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะ ให้เราพิมพ์ Replay Mod นะครับ Replay Mod แล้วกด Enter เลย แล้วก็ <coughs> จะเจอ replaymod.com นะครับ ให้กดเข้าไป ให้เรากดตรงคำว่า download now นะครับ ซึ่งเราจะลงเวอร์ชัน1.19.2 เนาะ ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนมา เลื่อนขึ้นไปที่แถบ Help นะครับ แล้ว ก็มาเลือก 1.2 นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเราจะเจอตัวนี้นะ เป็นไฟล์ จำเป็นสำหรับ การ render นะครับ ให้เรากดปุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติให้เรานะครับ ให้เรา กด back กลับมาหรือกดตรงคำว่าดาวน์โหลดก็ได้นะครับ กดตรงคำว่าดาวน์โหลดอยู่มุมซ้ายด้านบนนะ แล้วทีนี้ ให้เรามากดตรงคำว่า Fabric ที่อยู่ด้านหลัง 1.19.2 นะครับ เขา request Fabric เนาะ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ เป็นรูปนิ้วชี้อยู่เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ ให้เรากดดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ให้ดาวน์โหลด ให้เลือก Fabric API ตรงนี้นะครับ เป็นรูปนิ้วชี้อยู่นะ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะลิงก์ไปยังเว็บไซต์ CurseForge นะครับ ซึ่งให้เรามากดไฟล์ ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเลือก game version ที่เราจะลงเนาะ 1.19.2 game version คือตรงนี้นะครับ game version เนี่ย ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็รอประมาณ 5 วินะ มันก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่อัตโนมัติกดคลิกคำว่า here ตรงนี้นะครับ โอเค ซึ่งไฟล์จะได้มาตามนี้นะครับ Fabric Installer Fabric API Replay Mod แล้วก็ FFmpeg นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ zip อยู่นะ เป็นรูปกุญแจ รูด zip อยู่ <laughs> โอเค จากนั้นนะครับให้เราจะเอา FFmpeg ไปใส่ในโฟลเดอร์ Minecraft นะครับ ให้เราพิมพ์ %app data % ปุ๊บ จะเจอจุด Minecraft ให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้มันเป็นไฟล์ zip ใช่ไหม ถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นอยู่ในรูปเป็นโฟลเดอร์ ซึ่งเราจะลากไปก็ได้นะ ลากไปในโฟลเดอร์ Minecraft นะครับ ทีนี้เราจะต้องแตกไฟล์ก่อนนะ โดยที่ใช้โปรแกรม คลาย zip ซึ่งผมใช้ 7-Zip นะ แล้วก็เลือก extract here ได้เลย extract here มันจะเป็นอยู่ในรูปโฟลเดอร์นะครับ จะอยู่ในรูปโฟลเดอร์แบบนี้ โอเค จากนั้นให้เรามาที่ Fabric Installer นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป ให้กด Run แล้วเกมเวอร์ชันตรงนี้คือเราจะเล่น 1.19.2 เนาะ เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เพราะว่ามันอัปเดตล่าสุดอยู่แล้ว ให้เรากด install ได้เลย ก็จะขึ้นมาว่าติดตั้งสำเร็จแล้ว success success กดปิดกดโอเค แล้วก็กดปิด ทีนี้ให้เปิด Minecraft นะครับยังไม่ต้องเปิดก็ได้ ให้เราอยู่ในโฟลเดอร์ Minecraft อยู่แล้วใช่ไหม ให้เรากดคลิกสร้างโฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ แล้วแต่เราเลย คลิกขวาแล้วก็เลือก new folder แล้วเราก็ใส่ชื่อ อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเข้าใจ ของผมขอเป็นเกม 2 ก็ได้นะ เกม 2 ปุ๊บ แล้วกดเข้าไปในเกม 2 เพื่อไปสร้างโฟลเดอร์อีกครั้งหนึ่ง คลิกขวาแล้วเลือก New แล้วเลือกโฟลเดอร์ แล้วเราก็ตั้งชื่อว่า ชื่อนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันนะครับ จะให้เข้าใจ คือ 1.19.2 ทำไมต้องมาทำอย่างนี้ เพราะว่าเราจะได้แยก mod ให้มันเป็นหมวดหมู่เนาะ มันจะได้ไม่งง โอเค ทีนี้เข้า Minecraft นะครับ เข้า Minecraft เข้า Minecraft เสร็จปุ๊บ ให้เรามาที่ New Installation ที่อยู่ด้านบนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้เราเลือก New Installation กดเข้าไปแล้วตรง Name ตรงนี้ตั้งให้เหมือนกับเมื่อกี้ก็ได้หรือไม่เหมือนก็ได้ ชื่ออะไรก็ได้ที่เราเข้าใจนะครับ 2 ส่วนตรงเวอร์ชันตรงนี้สำคัญนะครับ จะต้องเลือกเป็น Fabric Loader ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นี้เราเอาลงแล้วทำไมมันอ๋อกดไม่ไป คอมช้า จะเห็นว่า Release Fabric Loader ตัวเลขด้านหลังสุดจะเป็น 1.19.2 นะครับ ให้เราตรงนี้สำคัญนะ ให้เลือกเป็น Release Fabric Loader แล้ว Game Directory ก็คือ browse ไปที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้เมื่อกี้นี่เอง ก็คืออยู่ใน Minecraft กดเข้าไปปุ๊บ จะเจอคำว่าเกม 2 แล้วก็จะเจอคำว่า Replay 1.19.2 ให้เรากดโอเคนะครับ More Option คือเหมือนปรับเพิ่มแรม ตรงเลข 2 นี้ปรับแล้วแต่ใครแรมเยอะนะครับ ก็ใส่ไปได้เลยให้เหลือไว้แรมไว้สำหรับโปรแกรมอื่นด้วยนะครับ ของผมมีพอสมควรเนาะ ปรับเป็น 6 แล้วกด Create นะครับ แล้วมันจะอยู่ล่างสุดนะที่เราสร้าง New Installation ไว้ ซึ่งเราเปิดในรูปเหมือนคล้ายๆรูปเปิดโฟลเดอร์เนี่ย มันจะพาเราไปที่ Minecraft เกม 2 Replay ซึ่งถือว่าโอเคถูกต้องแล้วนะ ให้เรากด Play ไปรอบนึง เข้าไปรอบแรก <coughs> ก็ยังจะไม่มี Replay Mod นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะสร้างโฟลเดอร์ mod ไว้ให้เราอยู่ในเกม 2 Replay 19.1.19.2 เนี่ยระหว่างนี้เรากดเข้าไปดูปุ๊บ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูปุ๊บ เกม 2 Replay 1.19.2 จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ mod แล้วนะครับ เนี่ยมันจะเริ่มสร้างโฟลเดอร์ไว้ให้เรา โอเค พอเข้ามายังไม่มีอะไรก็ให้เรากดปิดไปก่อน 1 ครั้งนะครับ แล้วให้เรามาที่ Minecraft เกม 2 Replay ที่โฟลเดอร์ Mod ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ย้ายไฟล์ หรือ Copy Fabric API แล้วก็ Replay Mod เข้าไปนะครับ แล้วจากนั้นก็เข้า Minecraft อีกครั้งหนึ่งโอเคครับ จะเห็นได้ว่ามีไอคอนอยู่โผล่ขึ้นมาตรงนี้ มี Replay Viewer โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นอันว่าใช้ได้แล้วเนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ